โรงเรียนสันทรายหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนมุ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียนให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะด้านอาชีพและทักษะการดำรงชีวิต ปัจจุบันโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2-3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีนักเรียนทั้งหมด 974 คน ปัจจุบันมีนายประพันธ์ทองหนัก ผู้อำนวยการโรงเรียนสันทรายหลวง เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และนางสาวสุภาพรสุตา นางนายประพรปานกัด เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสันทรายหลวง มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 50 คน ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ 1. มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้การจัดกิจกรรมวันสำคัญไม่สามารถที่จะจัดเป็นกลุ่มได้ โรงเรียนจึงจัดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ถวายความจงรักภักดี บริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อแสดงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในวันสำคัญต่างๆ 2. มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โดยมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ และการสร้างวินัยจากการเข้าแถว การตรวจอุณหภูมิ การเคารพกฎหมาย การปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียนเป็นต้น ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดี 1. มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน ได้มีการจัดทำนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษา และดำเนินการติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ทุกอาคารเรียน เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง รับทราบ และนำไปปฏิบัติ 2. มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ได้มีการวางแผนจัดทำงบประมาณโครงการที่เกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา อาทิเช่น โครงการมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา การติดตั้งกล้องวงจรปิดในโรงเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยในโรงเรียน และป้องกันการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 3. มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ได้มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรในสถานศึกษา ทุกคนเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดภัย 4. มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยที่ชัดเจน 5. มีกฎระเบียบหรือคู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม โดยจัดทำคู่มือซึ่งประกอบไปด้วย 1. นโยบายและการวางแผนการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนสันทรายหลวง 2. การวางแผนรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนสันทรายหลวง 3. แนวทางและมาตรการป้องกันการแก้ปัญหา อุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคมอื่น 4. ยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5. กระบวนการ แนวทางการดำเนินงาน มาตรการการป้องกันภัย 6. บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด เนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 บุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดไม่สามารถเข้าร่วมรับการอบรมตามแผนงานที่กำหนดได้ มีเพียงบุคลากรบางส่วนที่ได้รับการอบรมด้านความปลอดภัยผ่านระบบออนไลน์ 7. มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา เนื่องด้วยบุคลากรของโรงเรียนที่รับผิดชอบงานอนามัย เป็นเจ้าหน้าที่อสม.ของตำบล ดังนั้นจึงเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาล และการดูแลผู้ป่วยอย่างถูกวิธีและได้มาตรฐาน 8. มีโครงการหรือการดำเนินงานเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้จัดทำโครงการโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อรับรองการดำเนินการรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนให้สะอาด พร้อมทั้งได้แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนปลอดขยะที่ชัดเจน 9. มีการดูแล สำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งบุคลากรทุกท่านที่ได้รับแต่งตั้งมีหน้าที่ชัดเจน อาทิ มีการสำรวจ ตรวจสอบความปลอดภัยในทุกด้านของโรงเรียนที่ได้กำหนดในคำสั่งให้ถือปฏิบัติรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างชัดเจน 10. มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือ เซฟการ์ด ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งมีบุคลากรที่ได้รับการแต่งตั้ง มีหน้าที่ชัดเจน อาทิ มีการสำรวจ ตรวจสอบความปลอดภัยในทุกด้านของโรงเรียนที่กำหนดในคำสั่งให้ยึดถือปฏิบัติ รับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างชัดเจน และมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายอย่างถูกวิธี 11. มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีระบบสวิตช์ไฟตัดวงจรอัตโนมัติ และการต่อสายดินเพื่อความปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพ 12. มีการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น การติดตั้งถังดับเพลิงทุกอาคารเรียน มีการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยเป็นประจำทุกปี 13. มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน 14. มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา 15. มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี 16. มีการฝึกซ้อมตามข้อ 15 โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน การปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับการบริหารงานระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับด้านอัคคีภัยในสถานศึกษาไม่ได้ดำเนินงานอย่างชัดเจน เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้เรียนได้ 17. มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาพร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรปฏิบัติหน้าที่งานอนามัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา และได้จัดห้องพยาบาลให้ถูกต้องตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 18. มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา ได้จัดทำมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากรเป็นลายลักษณ์อักษร เช่น การคัดกรองโดยวัดอุณหภูมิ การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ การใช้ของใช้ส่วนตัว เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อ พร้อมทั้งเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย เป็นต้น 19. มีห้องส้วม ที่ถ่ายอุจจาระ และที่ถ่ายปัสสาวะ และอ่างล้างมือ สำหรับนักเรียนนักศึกษา แยกชายหญิงที่เพียงพอ โรงเรียนสันทรายหลวง มีจำนวนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนทั้งสิ้น 974 คน ประกอบด้วยบริเวณของโรงเรียน เป็นสถานที่ติดถนน และมีอาคารเรียนจำนวน 5 อาคาร โรงอาหาร 2 หลังติดกัน ทำให้บริเวณสำหรับการสร้างห้องน้ำมีความจำกัดต่อจำนวนนักเรียนที่มีมากขึ้นในทุกปีการศึกษา แต่ในปีการศึกษา 2565 ที่กำลังก่อสร้างอาคารเรียนใหม่ 4 ชั้น จึงจะทำให้มีห้องน้ำที่มากขึ้น และเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน 20 มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียน นักศึกษา บุคลากรได้ใช้ ก่อนการรับประทานอาหาร หรือดื่มเครื่องดื่ม โรงเรียนสันทรายหลวง มีการจัดการน้ำดื่มที่สะอาดให้แก่นักเรียน จำนวน 2 จุดคือ 1. จุดบริเวณด้านข้างอาคารเรียนมัธยม 2. จุดบริเวณด้านข้างอาคารเรียนประถม และยังสามารถซื้อน้ำดื่มเป็นขวดได้ในโรงอาหารที่มีแม่ค้าให้บริการ 21 มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนสันทรายหลวงมีโรงอาหารที่จำกัดต่อจำนวนนักเรียน ลักษณะของโรงอาหารจะมีลักษณะโล่ง สะอาด สบาย และติดตั้งฉากกั้นระหว่างรับประทานอาหารของนักเรียน ตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับที่พักภายในสถานศึกษา ไม่มีคณะครูที่พักในสถานศึกษา เนื่องจากคณะครูมีครอบครัวและที่อยู่อาศัยใกล้กับโรงเรียน สถานศึกษาจึงไม่มีบ้านพักครูภายในโรงเรียน 22 มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียง โรงเรียนสันทรายหลวงได้มีบริเวณสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีแสงสว่างต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เนื่องด้วยสภาพอาคารเรียนของโรงเรียนมีสภาพที่ติดกัน ทำให้ไม่มีบริเวณที่จัดกิจกรรมภายนอกห้องเรียนได้ มีต้นไม้บริเวณสถานศึกษา ทำให้เกิดความร่มรื่นพอประมาณ เมื่อต้นไม้เจริญเติบโตและสูงขึ้น โรงเรียนได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอก มาทำการตัดต้นไม้ สำหรับต้นไม้ภายในโรงเรียน ภารโรงจะทำการตัดตกแต่งตลอดทุกสัปดาห์ ทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเกิดความปลอดภัยต่อนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน 23 มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย โดยจัดทำมาตรการเพื่อรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความเหมาะสมต่อการปฏิบัติในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และการปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องกับสารเคมี 24 มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนสันทรายหลวงได้จัดทำกล่องรับฟังความคิดเห็นจากนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัย รวมทั้งมีช่องทางรับฟังความคิดเห็นทางสื่อออนไลน์ ได้แก่ เฟซบุ๊กโรงเรียน และไลน์กลุ่มผู้ปกครองโรงเรียน 25 มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติ อุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม โรงเรียนสันทรายหลวงได้จัดทำเอกสาร มาตรการป้องกันอุบัติเหตุภายในสถานศึกษา เพื่อให้บุคลากรนำไปใช้ และประชาสัมพันธ์แก่ผู้ปกครอง นักเรียน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุภายในสถานศึกษา 26 มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน นักศึกษา ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ในระหว่างปีการศึกษา 2564 โรงเรียนสันทรายหลวงได้เปิดเรียนแบบออนไซต์ จึงได้มีการจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดขึ้น เพื่อรณรงค์การต่อต้านยาเสพติด โดยกิจกรรมดังกล่าวได้เชิญหน่วยงานของภาครัฐมาให้ความรู้ และให้นักเรียนได้เดินขบวนรณรงค์เพื่อต่อต้านยาเสพติด 27 มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย มีสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร มีห้องสมุด มีหนังสือตำราที่เกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า เพิ่มเติมเกี่ยวกับความปลอดภัย 28 มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะรับส่ง ใบอนุญาตขับรถ นักเรียนโรงเรียนสันทรายหลวง เป็นนักเรียนไปกลับ ส่วนใหญ่ผู้ปกครองมารับส่ง หรือบางคนเดินทางมาด้วยรถประจำทาง โรงเรียนจึงได้จัดจุดบริเวณรับส่ง และมีการจัดระบบการจราจร ทั้งภายนอกโรงเรียน และภายในโรงเรียน ส่วนภายนอกโรงเรียนนั้น จัดตำรวจจราจรด้านหน้าโรงเรียน มีครูเวรคอยโบกมือให้สัญญาณแก่ผู้ปกครองที่มารับส่ง เพื่อให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัย 29 มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนสันทรายหลวงได้มีการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐ ที่เกี่ยวข้องกับมาตรการรักษาความปลอดภัยในด้านการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 และหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนในการสร้างความปลอดภัยในด้านจราจร 30 มีการจัดตั้งชมรมและจัดตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนสันทรายหลวงได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และจัดตั้งตัวแทนนักเรียนให้ช่วยในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยภายในโรงเรียน โดยจัดทำคำสั่งคณะกรรมการการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยอย่างเป็นระบบและได้มาตรฐาน จากผลการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการพัฒนาระบบดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีของผู้เรียน สร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชนในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน สุดท้ายนี้ โรงเรียนสันทรายหลวง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูง หากมีคำแนะนำในการพัฒนาความปลอดภัยประการใด โรงเรียนสันทรายหลวง ยินดีน้อมรับนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน สืบต่อไป ขอขอบพระคุณครับ